ขั้นตอนแรกเรามาหั่นหอมกันเลยนะคะ หั่นหอมเตรียมไว้ก่อนนะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้เนาะ โอเค ตามด้วยกระเทียม กระเทียมเราก็ หั่น นี่ โอเค ไม่ต้อง ไม่ต้องละเอียดเยอะเนาะ แค่นี้ก็พอนะ พอให้มีกลิ่นหอมๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมา เริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ หมูสับอยู่ที่หนึ่งกิโลนะคะ หมูสับนี่ แล้วแต่เราเนาะว่าเราชอบส่วนไหนเนาะ แต่ที่นี่ที่บ้านนี้เขาชอบกินที่เป็น มีมันนิดๆเนาะ ก็เลยสั่งแบบที่ว่าเป็นตรง หมูสามชั้นนะคะ ปนเข้าไปด้วยเนาะ คือให้เขาปั่นหมูสามชั้นใส่เข้าไปด้วย มันจะได้มีมันติดนิดๆเนาะ จะได้อร่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราใส่เข้าไป อันนี้คือไส้กรอกของฝรั่งนะคะ ไส้กรอกเนาะ เราใส่เข้าไปนิดหน่อยเพราะเพื่อจะให้มีรสชาติ ที่เข้มข้นขึ้นเนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่แต่แค่หมูสับอย่างเดียวก็ได้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าขั้นตอนการทำทำยังไงนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ไส้กรอกของฝรั่งเนี่ยเนาะ ถ้าเราจะใส่เนาะ เราก็ มาแกะ เปลือกออกก่อนนะ หนังของไส้กรอกเนาะ แกะออกก่อน แกะแล้วเราก็เอามาผสมกับหมูสับของเราเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับหมูสับนะคะ จะได้ เป็นเนื้อเดียวกันเนาะ แบบนี้ โอเค แล้วเราก็ขยำเข้ากันเนาะ แบบนี้เนาะ ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ ให้ไส้กรอกกับหมูสับ เข้ากันนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนไปผัดเดี๋ยวมันก็เข้ากันเองเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันธรรมดาก็ได้นะคะ ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ ไม่ต้องเยอะ โอ้เรา กิโลนึงเราก็ใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะประมาณนี้ นี่เลย หอมที่เราหั่นไว้เนาะ ใส่หอมลงไปผัดนะคะ ตามด้วยกระเทียมที่เราหั่นไว้แล้วนะ ใส่ลงไปผัดพร้อมกันเลย โอเค หอมมันก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ใส่หมูกันนะคะ เทลงไปเลย หมูสับเรา ไส้กรอกที่เราเพิ่มเข้าไปกับหมูสับเนี่ย รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวๆเนาะ รสชาติออกเปรี้ยวๆคล้ายๆแหนม พอเรามาใส่ ผสมกับหมูสับแล้ว รสชาติมันจะเอ่อซอสเรามันก็จะออกนัวๆเนาะ นัวกว่าการที่ไม่ใส่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพิ่มความนัว โอเคหลังจากที่เราผัด จนได้ที่ประมาณนี้แล้วนะคะเห็นไหม เนื้อหมูก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะคะ ให้ได้ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็จะมาเติมด้วย นี่นะคะ อันนี้เนาะซอสมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเขาเรียกเอ่อไม่ใช่ซอสมะเขือสิ มะเขือเทศที่เขา เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ที่เขาเอามาปั่นเนาะแต่ว่าไม่ใช่ซอสมะเขือเทศที่เป็นแคชชัพนะคะเป็นซอสแบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้นะ เห็นไหมแบบนี้ หรือว่า จะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมแบบนี้เนาะ แบบนี้นะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ เติมน้ำประมาณหนึ่งถ้วยนะคะใส่น้ำเข้าไปด้วยนะ เห็นไหม ต้องเติมน้ำด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อเนาะ ใส่น้ำเข้าไป เติมน้ำไปเลยแก้วหนึ่งเลย แล้วเราก็จะใส่นี่ค่ะ คนอนะใส่ไปเลยก้อนหนึ่ง แล้วก็จะเติมด้วยนี่เลยค่ะอันนี้เนาะ อันนี้คือหัวเชื้อของมะเขือเทศเนาะที่จะทำให้ซอสเรามีสีสันเนาะถ้าไม่ใส่เนี่ยซอสมันจะออกซีดๆนะ เราต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย ลักษณะก็จะเป็น แบบนี้เห็นไหมแดงๆเนาะ ใส่ไปเลย ครึ่งหลอดเลยพอหมูเราเยอะเนาะ ถ้าเกิดใครไม่มีหัวเชื้อก็ไม่ต้องใส่เนาะใส่แต่มะเขือเทศก็ได้ <coughs> ถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถเติมพริกลงไปได้นะคะ พริกสดเนาะ หั่น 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 แล้วก็ใส่ไปได้เลยเนาะ โอเค เราก็จะปิดฝาแล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดน้ำมันแห้งเราก็สามารถเติมได้นะ ปิดฝาแล้วเราก็เบาไฟนะคะ เบาไฟอ่อนๆนะ ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันเนาะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ นำไปราดกับเส้นพาสต้าทานได้เลยค่ะ